อาหารเช้าวันนี้เด้อพี่น้อง ทอดเบคอน ต้องเรียกว่าทอดไข่เจียวเบคอน รอให้เบคอนสุกก่อน ไม่ต้องให้กรอบหรอกนะ แค่สุกก็พอ หอมกระเทียมมากเลย จากนั้นก็เทไข่ลงไปข้างบน รอให้ไข่สุกอีกด้านค่อยกลับ จะทอดด้วยไฟอ่อนนะเพื่อนๆ ใส่พริกด้วยนะ สังเกตดีๆนะ จะได้มีรสชาติ ทิ้งไว้สักพักก่อน หน้าเริ่มสุกแล้วนะ ทำมือเดียวนะเนี่ย อีกมือหนึ่งถือกล้อง แตกเลย ไม่เป็นไร พับเข้าหากัน แล้วก็ทิ้งไว้ให้แข็งตัวอีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยกลับอีกด้านหนึ่ง ไข่ข้างล่างมันยังไม่แข็งดีเลยทำให้แตกเนี่ย ป้ากลับไวไป ถ้าอยากให้สวยก็ต้องรอให้ข้างล่างเหลืองๆก่อนนะ เวลากลับมันจะได้ไม่แตก กลับอีกด้านละ จวนจะได้กินละ เรียบร้อยแล้วจ้ะ กินกับขนมปังนะ <laughs> หรือจะทำแซนด์วิชก็ได้ อาหารเช้าป้า กินกับขนมปัง นม ก็ประมาณนี้ง่ายๆ